สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่นะครับ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะหกสิบแปด นะครับ อ่าช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยนะครับ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอยพิเศษ แปดเก้าศูนย์ เน้นที่เก้านะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แปดสองสองแปดเอาหนึ่งถึง เก้าสองสองเก้า แปดสามสามแปด เก้าสามสามเก้า แปดสี่สี่แปด เก้าสี่สี่เก้า แปดศูนย์ศูนย์แปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แปดเก้าเก้าแปดนะครับตามนี้นะครับโอเคครับ เน้นที่เก้านะ เน้นที่เก้าแล้วเราเก้าเป็นหลักตรงนี้นะครับ นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะ ครับ เอา ครับตรงนี้นะครับอ่ะเก็บเอาเลยครับเรียบร้อยแล้วฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ โอเคนะครับเก็บทันนี้เนาะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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  เอา ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็ สวัสดีครับมา